เชียงของ เมืองเล็กๆในจังหวัดเชียงราย ตรงข้ามกับเมืองห้วยทรายของลาว คือเมืองแห่งแม่น้ำโขง เพราะคนที่นี่เรียกแม่น้ำโขงว่าน้ำของ สายน้ำที่เดินทางยาวไกลกว่า สี่พัน กิโลเมตร จากพื้นที่หลังคาโลก ไหลผ่านหล่อเลี้ยงผู้คนริมฝั่งแม่น้ำเรื่อยมา ปลาบึกถือเป็นปลาน้ำจืดไม่มีเกล็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นปลาในกลุ่มเดียวกันกับปลาสวายและปลาเทพา แต่ขนาดลำตัวใหญ่กว่ามาก เมื่อยังตัวเล็กจะมีฟันขบเคี้ยวอาหาร พอโตขึ้น ฟันจะหลุดหายไป และหันไปกินแพลงก์ตอนสาหร่าย และพืชใต้น้ำแทน บ้านหาดไคร้มีชื่อเสียงเรื่องการจับปลามาหลายชั่วอายุคน ด้วยทำเลที่เอื้อต่อการจับปลา เพราะมีชายหาดที่ตื้น ซึ่งปลาที่จับได้จะมีขนาดใหญ่ น้ำหนักไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม โดยใช้มอง อุปกรณ์ในการจับปลาบึก ซึ่งเป็นตาข่ายใยแมงมุมที่มีขนาดใหญ่ การบวงสรวงเจ้าพ่อปลาบึก เป็นประเพณีที่ชาวบ้านหาดไคร้กระทำกันทุกปีก่อนออกจับปลา โดยเชื่อว่าปลาบึกเป็นปลาศักดิ์สิทธิ์และมีเจ้าของ แต่ปัจจุบันปลาบึกตามธรรมชาติกำลังหายไป เพราะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแม่น้ำโขง ทั้งการสร้างเขื่อน การระเบิดแก่งเพื่อสะดวกต่อการเดินเรือ และปัญหาระบบนิเวศในแม่น้ำโขงที่ส่งผลต่อการขยายพันธุ์